บทที่ 3507 สาวหิมะไม่เสียเวลาพูดคุยกับไปอยู่สู้และพูดตรงๆว่า คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อฟัง ฉันก็ได้ แต่หากคุณไม่ฟังฉันคุณอาจต้องเผชิญกับความตายในไม่ช้า รวมไปถึงเมืองซวนหวูทั้งหมดด้วย ไปอยู่สู้ยังชัดเจนมากเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันในโลกบูโบราณกลาง เมืองใหญ่สองแห่งที่เหลือถูกยึดครองโดย เกาเจิ้งชางเหลือเพียงเมืองหงไฟเท่านั้น อีกไม่นานเกาเจิ้งชางจะนำผู้แข็งแกร่งมายึดเมืองหงไฟ และแน่นอนว่าเมืองหงไฟก็ไม่มีความสามารถที่จะปกป้องมัน ในอดีตเมืองใหญ่ทั้งสี่เมืองต่างคานอำนาจซึ่งกันและกันอยู่ ก่อให้เกิดการเผชิญหน้าแบบสี่ฝ่าย และไม่มีใครกล้าทำสงครามกันอย่างง่ายดาย โดยไม่คาดคิดเมืองชิงหลงเป็นเมืองแรกที่ล่มสลายและไม่นาน หลังจากนั้นเมืองพยัคฆ์ขาวก็ถูกทำลายด้วยเช่นกัน สำหรับไปอยู่สู้สถานการณ์ในเมืองหงไฟในปัจจุบันถือเป็นทางตันอย่างแท้จริง ตอนนี้นอกเหนือจากสาวหิมะ ผู้ทรงพลังตรงหน้าเธอ คงไม่มีใครอีกแล้ว มีเพียงเธอผู้เดียวเท่านั้นที่มีความสามารถในการช่วยเมืองหงไฟได้ ดังนั้นในเวลานี้ไปอยู่สู้จึงไม่สนใจใบหน้าของเธอเพื่อที่จะช่วยเมืองหงไฟ เธอจึงเลือกที่จะวางมันลงและแสดงความยินยอมต่อสาวหิมะในลักษณะที่อ่อนน้อมถ่อมตนมาก อย่างไรก็ตามไปอยู่สู้เคยทำผิดพลาดมาก่อน ซึ่งทำให้นางรู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง ตอนนี้ในที่สุดก็ได้เห็นสาวหิมะปรากฏตัวอีกครั้ง ไปอยู่สู้ไม่ต้องการทำอะไรที่จะทำให้เธอรู้สึกเสียใจไปตลอดชีวิตอีก ครั้งนี้สาวหิมะก็พอใจมากกับทัศนคติของไปอยู่สู้ ทันใดนั้นสาวหิมะก็เข้าประเด็นทันทีและกล่าวว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันจะบอกแผนแก่คุณ สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือค้นหาคนจากเมืองพยัคฆ์ขาว ก่อนที่คนจากเมืองซวนหวูจะค้นหาพวกเขาเจอก่อน พวกเขาทั้งหมดหนีออกจากเมืองพยัคฆ์ขาวและไม่ทราบว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน อย่างไรก็ตามเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น ก่อนที่เมืองซวนหวูจะพบพวกเขา หากพวกเขาถูกพบพวกเขาจะตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่พวกเขาไม่สามารถตายได้ เมื่อคุณพบคนเหล่านั้นแล้ว จงซ่อนพวกเขาไว้เป็นความลับ เมื่อเมืองหงไฟตกอยู่ในอันตราย พวกเขาจะสามารถช่วยคุณได้อย่างแน่นอน
เมื่อได้ยินสิ่งที่สาวหิมะพูดไปอยู่สู้ก็ไม่มีปัญหาอะไรและพยักหน้าเห็นด้วยทันทีและพูดอย่างจริงใจว่า ฉันจะปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณค่ะ
ก็แค่ไม่รู้ว่าทำไมท่านอาจารย์ถึงอยากช่วยเมืองหงไฟของเรา หรือช่วยฉันไปอยู่สู้นี่ทำให้ฉันไม่ค่อยแน่ใจว่าจะตอบแทนท่านอย่างไรในอนาคต สาวหิมะกล่าวอย่างใจเย็น ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันไม่ได้ช่วยคุณ แต่ช่วยหยางเฉินต่างหาก ความสัมพันธ์ระหว่างเรานั้นเป็นเพียงหุ้นส่วนกันเท่านั้น ไปอยู่สู้ตกตะลึงไปชั่วขณะและอดไม่ได้ที่จะถามว่าชาช่วยหยางเฉินงั้นเหรอ ค่ะเขาไม่ใช่ว่าตายไปแล้วเหรอ เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม สาวหิมะพยักหน้า ถูกต้องแล้ว อย่างไรก็ตามคงต้องใช้เวลาสักพัก เขาถึงจะกลับมาได้อีกครั้ง คุณเพียงแค่ต้องรออย่างอดทนเท่านั้น ไปอยู่สู้ตกใจเมื่อได้ยินสิ่งที่สาวหิมะพูด แม้ว่าจะมีข่าวลือในโลกบูโบราณว่าหยางเฉินอาจจะเสียชีวิตไปนานแล้ว และไปอยู่สู้ก็สงสัยในใจมาโดยตลอด แต่ตอนนี้เมื่อเธอได้ยินสาวหิมะกล่าวและพูดว่าหยางเฉินยังมีชีวิตอยู่ เธอก็ยังคงตกใจมาก แม้ว่าสาวหิมะจะบอกเธอว่าเพียงแค่พยายามช่วยหยางเฉินเท่านั้น ทว่าพวกเขาก็รู้แก่ใจว่าแค่อาศัยใช้กันและกัน เพื่อผลลัพธ์ของแต่ละฝ่าย แต่ไปอยู่สู้ก็ยังคงรู้สึกขอบคุณเธอมาก ท้ายที่สุดแล้วนี่ก็เป็นเพียงแค่การไถ่บาปของเมืองหงไฟเท่านั้น หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากสาวหิมะ จะไม่มีใครสามารถช่วยพวกเธอได้ หากเป็นในอดีตไปอยู่สู้ยังคงมีความมั่นใจบ้างในการเผชิญหน้ากับเมืองซวนหวู่ แต่ตอนนี้เกาเจิ้งชางมีผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบนอยู่เบื้องหลังเขา หากไปอยู่สู้กล้าที่จะต่อสู้กับเกาเจิ้งชาง เธออาจจะถูกกำจัดทิ้งในทันที และเมืองหงไฟของเธอก็จะตกอยู่ในมือของเกาเจิ้งชางไปโดยปริยาย ทันใดนั้นไปอยู่สู้ก็สั่งให้ไปหลงที่อยู่ข้างๆไปหาเบาะแสของอู่ซงป้าและคนอื่นๆตามที่สาวหิมะกล่าวไว้ ไปหลงไม่กล้าที่จะรอช้าอีกต่อไปและออกจากโถงไปทันที ขณะที่ไปอยู่สู้ยังคงถามต่อไป อาจารย์ท่านมีการจัดเตรียมอื่นใดอีกไหม บทที่ 3508 สาวหิมะชื่นชมเธอทันที คุณฉลาดมาก เรียกฉันว่าสาวหิมะก็ได้ไม่จำเป็นต้องเรียกฉันว่าอาจารย์ เมื่อได้ยินเช่นนี้ไปอยู่สู้ก็พยักหน้าทันที ดีเลย สาวหิมะ สาวหิมะพูดต่อ คุณเพียงหาคนในเมืองพยัคฆ์ขาวให้พบแล้ว จากนั้นก็แค่รอหยางเฉิน และที่สำคัญที่สุดก็คือมันอาจยุ่งยากเพิ่มขึ้นและคุณอาจเสียชีวิตได้ เมื่อได้ยินคำเหล่านี้ไปอยู่สู้ก็เริ่มรู้สึกประหม่าขึ้นมาทันที เพราะนางสังเกตเห็นร่องรอยความเคร่งขรึมที่หาได้ยากบนใบหน้าของสาวหิมะ ซึ่งเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นอันตรายแค่ไหน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ไปอยู่สู้ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง นางก็ตอบอย่างเด็ดขาดทันที ตราบใดที่ฉันสามารถปกป้องการดำรงอยู่ของเมืองหงไฟได้ ก็ไม่สำคัญว่าฉันจะตายหรือไม่ ในตอนนี้ไปอยู่สู้ไม่ได้พยายามแสดงความรู้สึกออกมา แต่เธอกำลังพูดความรู้สึกที่แท้จริงของเธอออกมา สำหรับไปอยู่สู้การอยู่รอดของเมืองหงไฟ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ตราบใดที่สิ่งที่บรรพบุรุษของเธอทิ้งไว้ยังคงเจริญรุ่งเรืองต่อไป แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของเธอ เธอก็จะยอมแต่ถ้าหากเมืองทั้งเมืองพังทลาย แต่เธอกลับยังมีชีวิตอยู่ แล้วมันจะมีความหมายอะไร สาวหิมะก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเช่นกัน เธอไม่คิดว่าไปอยู่สู้จะตอบอย่างเด็ดขาด ขนาดนี้หากเป็นคนอื่น พวกเขาอาจจะไม่ตัดสินใจเช่นนั้น ทัศนคติที่จริงใจของไปอยู่สู้ทำให้สาวหิมะชื่นชมเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ใบหน้าเย็นชาของสาวหิมะเผยให้เห็นรอยยิ้มจางๆที่หาได้ยาก และเธอกล่าวทันที สิ่งที่คุณต้องทำคือต้านทานการโจมตีของพวกหมาบ้าเหล่านั้นในเมืองซวนหวู่ และจัดการกับผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบน เนื่องจากไปอยู่สู้ได้ตัดสินใจไปแล้ว เธอจึงจะไม่เปลี่ยนแปลงครั้งนี้เธอไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย และตอบทันทีว่าไม่มีปัญหาฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหยุดยั้งศัตรูทั้งหมด สาวหิมะพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและกล่าวว่า แม้ว่าคุณจะต้องเผชิญกับอันตรายถึงชีวิตและความตาย แต่ก็ไม่ต้องกังวลให้มาก ฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดที่จะปกป้องคุณจากการถูกฆ่า ไปอยู่สู้รู้สึกยินดีทันที และรีบพูดอย่างจริงใจว่า ขอบคุณนะคะ สาวหิมะ สาวหิมะไม่ได้พูดอะไรอีกแต่ปลดปล่อยทักษะบู๊ของเธอด้วยมือทั้งสองข้าง โดยตรง พลังที่เหนือธรรมชาติในมือของเธอเดือดพล่านและรัศมีแห่งการสังหารอันน่าสะพรึงกลัวก็แผ่ออกมาจากร่างกายของเธอ พื้นผิวทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยชั้นน้ำแข็ง ไปอยู่สู้รู้สึกหนาวมาก จนตัวสั่นไปหมดนางเอามือโอบหน้าอกและขดตัวเป็นลูกบอล แม้แต่คิ้วของเธอก็ยังถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง ในตอนแรกไปอยู่สู้รู้สึกถึงรัศมีแห่งการสังหารและรู้สึกหวาดกลัวอย่างมาก นี่คือรัศมีแห่งการสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดที่เธอเคยรู้สึก ต่อมาไปอยู่สู้ก็คิดได้เช่นกันเนื่องจากสาวหิมะได้มอบหมายงานมากมายให้กับตนเอง เธอจะไม่ฆ่าตัวเองอย่างแน่นอน มิฉะนั้นด้วยความแข็งแกร่งของสาวหิมะ หากอีกฝ่ายต้องการฆ่าเธอ ก็คงทำไปนานแล้ว และกำจัดเธอได้อย่างง่ายดาย และไม่จำเป็นต้องรอจนถึงตอนนี้ ดังนั้นไปอยู่สู้จึงสงบลงอย่างรวดเร็ว นางก็ไม่กลัวอีกต่อไป มีเพียงความเกรงขามในดวงตาเท่านั้น อย่างไรก็ตามไปอยู่สู้ก็รู้เช่นกันว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างความแข็งแกร่งของเธอเอง และสาวหิมะในมือของสาวหิมะ เธอจะถูกฆ่าโดยที่ไม่มีโอกาสได้ต่อสู้กลับเลย ตอนนี้ฉันจะสอนทักษะลับให้กับคุณ หากคุณศึกษาอย่างละเอียด มันจะช่วยให้คุณปรับปรุงความแข็งแกร่งได้ชั่วคราวในการต่อสู้ครั้งต่อไป แม้ว่าผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบนจะมา เขาก็จะกลัวคุณ ขณะที่ไปอยู่สู้ดูสับสน และไม่รู้ว่าเธอจะทำอย่างไร จู่ๆเสียงของสาวหิมะก็ดังขึ้นในหูของเธอ ไปอยู่สู้ตื่นเต้นมาก พลังที่แข็งแกร่งนี่ไม่ใช่สิ่งที่เธอปรารถนามาตลอดใช่หรือไม่ แม้ว่ามันจะเป็นเพียงเทคนิคลับที่สามารถเพิ่มพลังได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับไปอยู่สู้แล้ว ไปอยู่สู้พยักหน้าและเริ่มทำความเข้าใจอย่างจริงจัง บทที่ 3509 เมื่อเวลาผ่านไปท่าทางของไปอยู่สู้ดูหม่นหมองไปเล็กน้อย แต่มีหลายสิ่งหลายอย่างปรากฏขึ้นในใจของเธอ และเธอก็เหมือนเด็กที่กำลังเรียนหนังสืออย่างหนัก และตั้งสมาธิเพื่อทำความเข้าใจสิ่งใหม่ๆในใจของเธอ แม้ว่าเธอจะไม่รู้จักอักษรรูนเหล่านั้น แต่เธอก็สามารถเข้าใจได้อย่างรวดเร็วว่าพวกมันหมายถึงอะไร หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง สาวหิมะก็หยุดและอุณหภูมิในห้องก็เริ่มกลับสู่ปกติ สีหน้าของไปอยู่สู้ก็กลับมาเป็นปกติเช่นกัน เธอได้มองไปที่สาวหิมะที่อยู่ตรงหน้าของเธอ และทันใดนั้นก็รู้สึกทึ่งมากขึ้น ไปอยู่สู้รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพลังภายในร่างกายของเธอนั้นทรงพลังมากในขณะนี้ เธอแสดงความขอบคุณทันที ขอบคุณนะสาวหิมะ ในตอนนี้สาวหิมะเดินไปที่ประตูอย่างช้าๆ แล้วพูดว่าจำข้อตกลงก่อนหน้านี้ของฉันไว้ เมื่อหยางเฉินมาหาคุณในอนาคตอย่าบอกเขาว่าฉันมาหาคุณ แม้ว่าไปอยู่สู้จะไม่เข้าใจว่าทำไมสาวหิมะถึงต้องการช่วยหยางเฉิน แต่เธอก็ไม่ต้องการให้หยางเฉินทราบ อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้ถามคำถามเพิ่มเติมอีก เพียงพยักหน้าอย่างมีเหตุผล และบอกว่าเธอเข้าใจ ร่างของสาวหิมะหายไปจากสายตาของไปอยู่สู้อย่างรวดเร็ว หญิงสาวหิมะคนนี้เป็นใครกันแน่ฉันไม่เคยได้ยินชื่อเธอมาก่อนเลย เป็นไปได้ไหมว่าเธอจะเป็นผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบน และหยางเฉินนั้นน่าสนใจจริงๆ เขายังมีชีวิตอยู่เขาไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆ เป็นเพราะหยางเฉินหญิงสาวหิมะ จึงเต็มใจมาช่วยฉัน เป็นไปได้ไหมว่าผู้สูงส่งในเมืองหงไฟของเราเป็นหยางเฉินจริงๆ หยางเฉินทำให้ทุกคนตกตะลึงครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาช่างน่ากลัวเพียงใด ตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉันอย่างแน่นอน ไปอยู่สู้พึมพำกับตัวเอง แม้ว่าภายนอกเธอจะดูสงบมาก แต่ในใจเธอก็ตื่นเต้นอย่างมากแล้ว เพราะเมืองหงไฟมีโอกาสได้รับการช่วยเหลืออีกครั้ง หลังจากนั้นไปอยู่สู้ก็พยายามฝึกฝนเทคนิคลับที่สาวหิมะเพิ่งสอนเธอทันที ขณะที่เทคนิคลับกำลังทำงานอยู่ไปอยู่สู้ก็ตกตะลึง และตื่นเต้นจนหายใจถี่ขึ้น ความแข็งแกร่งของเธอไปถึงระดับใหม่แล้วจริงๆ ไม่นานไปหลงก็กลับมาเช่นกัน เธอถามด้วยความกังวล อยู่สู้เป็นยังไงบ้าง ในขณะเดียวกันไปหลงมองไปรอบๆห้องอย่างระมัดระวัง เห็นได้ชัดว่ากำลังมองหาร่างของสาวหิมะ เมื่อเห็นว่าเธอไม่เห็นใครเลย เธอจึงถามทันทีด้วยเสียงต่ำ แล้วเธอหายไปไหน เห็นได้ชัดว่าผู้อาวุโสไปหลงก็กลัวสาวหิมะมากเช่นกัน แม้ว่าสาวหิมะจะไม่ได้โจมตีพวกเขา แต่พวกเขาก็ยังรู้สึกถึงพลังของเธอได้อย่างชัดเจนในสายตาของไปหลง ไปอยู่สู้เป็นเหมือนลูกสาวของเธอดังนั้น ตราบใดที่เธอสามารถปกป้องไปอยู่สู้ได้ไปหลงก็จะทำทันที ไปอยู่สู้พยักหน้าจับมือไปหลง และเล่าให้เธอฟังอย่างตื่นเต้นเกี่ยวกับการจัดเตรียมที่สาวหิมะทำไว้ และชุดเทคนิคลับที่อีกฝ่ายสอนเธอ ไปหลงตกใจอย่างมากเมื่อรู้ว่าสาวหิมะยังสอนเทคนิคลับชุดหนึ่งให้กับไปอยู่สู้ด้วย ท้ายที่สุดแล้วมีเพียงไม่กี่คนที่เต็มใจที่จะสอนเทคนิคลับที่สามารถปรับปรุงวิถีบู๊ของตนเองให้กับผู้อื่น ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่มีความสัมพันธ์กับสาวหิมะเลย และนี่เป็นเพียงครั้งที่สองที่พวกเขาพบกัน ไปหลงรู้สึกสับสนเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก แต่หลังจากฟังคำอธิบายของไปอยู่สู้ เธอก็เข้าใจ ไปหลงพึมพำว่าเมื่อได้ยินคุณพูดแบบนั้นหยางเฉินคนนี้ก็พิเศษจริงๆ ตราบใดที่เขากลับมาครั้งนี้ เราต้องคว้าโอกาสนี้เพื่อชนะใจเขาให้มาอยู่ฝ่ายเรา เด็กคนนี้ไม่เพียงแต่มีพละกำลังที่น่าสะพรึงกลัวเท่านั้น แต่เขายังมีผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งอย่างสาวหิมะอยู่เบื้องหลังอีกด้วย เป็นเรื่องดีจริงๆที่เขาร่วมมือกับเรา ฉันเดาว่าสาวหิมะและหยางเฉินต้องเป็นศิษย์ของกองกำลังขนาดใหญ่ในโลกบูโบราณบน พวกเขาแค่ปล่อยให้หยางเฉินได้รับประสบการณ์บางอย่างในโลกบูโบราณกลางเท่านั้น บทที่ 3510 ส่วนกองกำลังที่หยางเฉินและสาวหิมะสังกัดนั้นไปอยู่สู้ไม่แน่ใจ แต่สิ่งที่ไปอยู่สู้รู้ก็คือมีเพียงสองคนเท่านั้นที่สามารถช่วยเมืองหงไฟของพวกเขาได้คือสาวหิมะและหยางเฉิน แน่นอนว่าไปอยู่สู้ไม่ลืมสิ่งที่สาวหิมะพูด ในเวลาต่อมาไปอยู่สู้ถามลูกศิษย์ของนางเป็นประจำทุกวันเกี่ยวกับความคืบหน้าในการค้นหาที่อยู่ของอู่ซงป้า และยังไม่ทราบว่าหยางเฉินจะกลับมาเมื่อใด การตามหาหยางเฉินก็เหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทร ท้ายที่สุดแล้ว โลกบูโบราณเกือบทั้งหมดได้ค้นหาที่อยู่ของหยางเฉินและไม่เคยยอมแพ้ ดังนั้นไปอยู่สู้จึงไม่รีบร้อนในการตามหาหยางเฉิน แต่กลับมองหาที่อยู่ของอู่ซงป้าและคนอื่นๆแทน ก่อนที่หยางเฉินจะกลับมาผู้ที่สามารถช่วยไปอยู่สู้ได้มีเพียงอู่ซงป้าและพรรคพวกคนอื่นๆเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่เขากลับมาก็ยังไม่รู้ว่าหยางเฉินจะเต็มใจช่วยพวกเขาในเมืองหงไฟหรือไม่ท้ายที่สุดแล้วนางเองก็ไม่ได้เข้าไปช่วยหยางเฉินให้ทันเวลา ซึ่งทำให้เกาคังผลักหยางเฉินลงจากหน้าผา แม้ว่าตอนนี้เธอจะรู้แล้วว่าหยางเฉินยังไม่ตาย แต่ไปอยู่สู้ก็ได้ยินเรื่องเหตุการณ์ที่หยางเฉินถูกล้อมโดยเมืองซวนหวูทั้งเมืองอยู่แล้ว แน่นอนว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ และในตอนนั้นเธอก็รู้ว่าหยางเฉินจะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสแน่ ท้ายที่สุดแล้วแม้ว่าคนคนหนึ่งจะแข็งแกร่งมาก แต่ก็ยังคงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะต้านทานการโจมตีร่วมกันของผู้แข็งแกร่งจำนวนมากเช่นนั้นได้ ยิ่งกว่านั้นหยางเฉินไม่ได้ปรากฏตัวมาเป็นเวลานาน ซึ่งแสดงให้เห็นอีกด้วยว่าอาการบาดเจ็บของหยางเฉินนั้นร้ายแรง และเขายังไม่ฟื้นตัวมิฉะนั้นเขาคงกลับมาแก้แค้นไปนานแล้ว ไปอยู่สู้กังวลมากว่าหยางเฉินจะโกรธเคืองเธอ เพราะเรื่องนี้เมื่อถึงเวลานั้น เขาไม่เพียงแต่จะไม่เต็มใจช่วยเมืองหงไฟของพวกเขาเท่านั้น แต่เขายังอาจกำจัดทั้งเมืองหงไฟและเมืองซวนหวูไปด้วยกันอีกด้วย ดังนั้นสิ่งที่ไปอยู่สู้ทำได้ตอนนี้คือค้นหาอู่ซงป้าและพรรคพวกคนอื่นๆให้เร็วที่สุดและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเขา เพราะท้ายที่สุดแล้ว อู่ซงป้าและเหอชิงหลงก็มีตัวตนเหมือนกับเธอ อู่ซงป้าและเหอชิงหลงยังเป็นศัตรูของเกาเจิ้งชางเช่นกัน ดังนั้นการจะเอาชนะใจพวกเขาจึงเป็นเรื่องง่ายกว่า อย่างไรก็ตามสิ่งที่ไม่มีใครรู้ในเวลานี้ก็คือ หยางเฉินยังคงอยู่ในหุบเขายาสวรรค์ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก และกำลังฝึกฝนอย่างหนัก ผ่านไปมากกว่า2 เดือนแล้ว แต่หยางเฉินยังคงไม่สามารถหมุนเวียน แม้แต่ร่องรอยของพลังภายในได้ ส่วนหยางเฉินเขาออกจากบ้านของหลิวอยู่เยี่ยนและพักอยู่ในวิหารบนภูเขาในส่วนที่ลึกที่สุดของป่าทึบ พยายามฝึกฝนอย่างหนัก แม้ว่าเขาจะไม่สามารถฝึกฝนได้ แต่หยางเฉินก็ไม่เคยยอมแพ้ หลังจากมาถึงวิหารบนภูเขาแห่งนี้ หยางเฉินพบว่าอารมณ์ของเขาสงบลงกว่าเดิม หยางเฉินไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดเลยที่ไม่สามารถปลดปล่อยวิถีบูออกมาได้ เขาล้มเหลวซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าแต่เขายังคงพยายามต่อไป หยางเฉินรู้สึกได้ว่าเมื่อจิตใจของเขาสงบลง สัญญาณแห่งการฝึกฝนก็ใกล้เข้ามา เขาคาดว่าอีกไม่นาน เขาคงฟื้นตัวได้เต็มที่ ในช่วงเวลานี้หยางเฉินไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากพยายามฝึกฝน และเขาไม่ได้ไปช่วยครอบครัวของหลิวอยู่เยี่ยนหาสมุนไพรด้วยซ้ำ ผ่านไป1 เดือนแล้วนับตั้งแต่ที่ฉันทิ้งสองพี่น้องไว้ที่นั่น เขาไม่รู้ว่าทั้งคู่จะเป็นยังไงบ้างในช่วงเวลานี้ บ่ายวันนั้นเมื่อดวงอาทิตย์กำลังจะตกหยางเฉินก็คิดถึงสองพี่น้องคู่นี้ทันที1 เดือนผ่านไปนับตั้งแต่หยางเฉินออกจากบ้านของหลิวอยู่เยี่ยน ในช่วงเวลานี้หยางเฉินพยายามฝึกฝนและบางครั้งเมื่อเขามีเวลาว่างพักผ่อน เขาจะคิดถึงพี่สาวและน้องชายในใจของเขา ในใจของหยางเฉินพี่น้องคู่นี้ก็มีความสำคัญพอๆกับสมาชิกในครอบครัวเช่นกัน สิ่งที่ทำให้หยางเฉินกังวลมากที่สุดคือ เอ๋อจู้รู้ว่าตนเองเคยอาศัยอยู่ในบ้านของหลิวอยู่เยี่ยน แม้ว่าหลิวอยู่เยี่ยนกับน้องชายจะไว้ใจเอ๋อจู้มาก แต่หยางเฉินเพิ่งมีการติดต่อกับเอ๋อจู้ยังไม่นานนัก ดังนั้นเขาจึงยังคงกังวลเกี่ยวกับเอ๋อจู้อยู่บ้าง ไม่นานหยางเฉินก็ลุกขึ้นและออกจากวิหารบนภูเขา มุ่งหน้าไปที่บ้านของหลิวอยู่เยี่ยนอีกครั้ง สิ่งที่หยางเฉินไม่รู้ก็คือในขณะนี้ประตูบ้านของหลิวอยู่เยี่ยนถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คนแล้ว